สื่อเกาหลีใต้ก็รายงานข่าวสุด Exclusive นะคะ บอกว่าซนเยจินนางเอกว่าที่คุณแม่คนดัง แล้วก็เป็นเป็นภรรยาสาวสวยของฮยอนบิน ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ขวัญพระนางจากซีรีส์ Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉิน เธอกำลังจะเตรียมให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นลูกชายนะคะ ในเดือนธันวาคมปีนี้ หลังจากเมื่อช่วงกลางเดือนนั้นก็มีการโพสต์อัปเดตให้เห็นครรภ์ที่เริ่มโตขึ้น แฟนๆ ก็พากันเกาะติดแล้วก็ลุ้นตามเป็นการใหญ่เลยค่ะ ขณะที่โพสต์ล่าสุดของเธอทาง Instagram เมื่อ ห้า วันที่แล้วของซนเยจินเนี่ยยังคงเป็นภาพอาหารจานคู่ให้แฟนๆ ผู้ติดตามได้ยิ้มตามผสมกับตารสเผาๆนะคะ เพราะอยากจะวาร์ปไปนั่งร่วมโต๊ะกับสามีภรรยาหล่อสวยคู่นี้กันเป็นทิวแถว โดยจากความเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีเดียนั้น แฟนๆ ก็จะเห็นว่าซนเยจินเนี่ยดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ขณะที่ฮยอนบินเองก็แม้จะยุ่งกับการโปรโมทผลงานหนังใหม่ แต่ก็ไม่ลืมที่จะพาภรรยาไปออกเดททำกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจอยู่เป็นระยะ ไม่ว่าจะเป็นการไปออกเดทดูหนังรอบดึกด้วยกัน รวมถึงพาไปเยี่ยมชมสถานที่โบราณสถานที่งดงามล่าสุดนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าคู่วิวานี้แต่งงานกันไปเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาคมนั้น ก่อนจะมีการแจ้งข่าวดีว่าเตรียมจะมีทายาทในอีก สาม เดือนให้หลังนั่นเอง